วันนี้นะครับพี่ KTP จะมาสอนวาดเต่านะครับ ว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับ เราจะวาดแบบง่ายๆกันเลยนะเต่านะครับ เดี๋ยวพี่ร่างก่อนนะ ขอร่างแบบแป๊บหนึ่งนะครับ เอาแบบง่ายๆเลย ไม่ยากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขอร่างแป๊บเดียวนะครับ วันนี้น้องๆทำได้หมดครับ ง่ายมากเลยครับ อ่า เดี๋ยวน้องๆหนูๆนะครับ ได้ทำได้นะครับ วันนี้เราวาดแบบ ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายๆ ครับ เต่านะครับ วันนี้เราวาดเต่ากันนะครับ ผม อืม นะครับ ง่ายๆครับ ปึ๊บ อ่า มีหางสักหน่อยแล้วก็เต่ามีหางสักหน่อย โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลงหมึกดำกันเลยนะ วันนี้นะครับ เต่านะครับ ง่ายๆนะครับ อ่า ตีโค้งตามมา นี่ครับ ตีโค้งตามมาเลยครับ ปึ๊บ อ่า ล่างตามพี่มาเลยครับ ขีดเส้นนี้ครับ ตรงดิ่งครับผมนะ ใส่หัวเต่านะครับ ปึ๊บ อ่า หัวเต่าไม่ยากครับ ปึ๊บ อ่า ดวงตานะครับ ใส่ดวงตาหน่อยนะครับ ปึ๊บ อ่า เต่าครับ เต่ายิ้มสักนิด อ่า นะครับ เต่าน่ารักนะ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ปึ๊บ อ้าว ขาเต่าครับ ขาเต่า เต่าการ์ตูนนะครับ ไม่ยากครับ บอกเลยครับ อ่า วาดตามพี่มายัง อ่ะ ขาที่สอง นี่ ขาหลังนั่นเอง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ใส่หางสักหน่อยดิ ปึ๊บ อ่า ต่อไปก็มาใส่กระดอง กระดองก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า ทำฐานขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ วาดแบบสไตล์ง่ายๆครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับผม เต่านะครับผม มีภาษาอังกฤษคำว่าอะไรเต่านะครับ T U R T L E Turtle นะครับ เต่านะครับผม Turtle T U R T L E นะครับ Turtle เต่านั่นเองครับ ก็มาถึงขั้นตอนการลงสีนะครับผม มาแล้วครับ ลงสีนะครับ ก็จะให้เป็นสีชมพู สีเหลือง สีฟ้านะครับ มาดูการลงกันเลยนะครับผม อ่า ขอลงกระดองเต่าก่อนเลย นี่ครับ เต่าการ์ตูนนะ น่า เราลงไปเลยนะ พี่ให้เป็นสีฟ้าเลย เต่าการ์ตูนนะครับ นี่ลงไปก่อนเลยนะครับ ระวังตำแหน่งสีให้ได้ก่อนนะครับผม อ่า ลงไปเลยนะครับ ขอให้วางตำแหน่งสีให้ได้ก่อนนะ อย่างอื่นอย่าเพิ่งไปสนนี่ครับ เต่าครับเต่า เห็นไหมครับ นี่วางตำแหน่งสีไปก่อนเลย น้องๆหนูๆทำตามมาเลย เต่าการ์ตูนนะครับ เราใช้กันแค่สามสีเองนะครับ ไม่ยากครับ ง่ายๆ วันนี้ทำง่ายๆกันนะครับ อ่า นี่คือความต้องวางตำแหน่งสีให้ได้ก่อนนะ อ่า วางตำแหน่งสีได้ปุ๊บ อ่า ต่อไปก็ลงชัดเจนกันเลยนะครับ นี่เห็นไหม ปึ๊บลงแบบชัดเจนกันเลยเห็นไหมครับ สวยไหมครับ อ่า ลงไปเลยเห็นไหมครับ อันนี้เราวาดเต่ากันนะครับ ง่ายครับนะ ถ้าเกิดยากไปยังไงนะครับ บอกกันได้นะ นี่จะวาดให้ง่ายที่สุดเลยนะ อ่า เห็นไหมลงไป เห็นไหม หมุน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 อะไรก็ได้นะเห็นไหม ไม่ยากเห็นไหมครับ ลงท่าไหนก็ได้นะครับปุ๊บ อ่า เห็นไหม ทำตามพี่มาเลยเห็นไหม สวยไหมครับ นี่ร่างตามมาเลยครับ ผมก็เป็นลักษณะนี้เห็นไหม ปึ๊บตีโค้งไป นี่ใส่มาเลยนี่เห็นไหม นี่เต่าก็จะเป็นลักษณะนี้นะ น่ารักน่ารักน่ารักกันเลยเห็นไหมครับ ยากไหมอ่าเห็นไหมสวยไหม สวยไหมครับ สวยไม่สวยบอกกันด้วยนะอ่าพี่ได้พัฒนาฝีมือตัวเองให้ดีกว่านี้นะ อ่า ใครเบื่อใครอะไรนะครับ ลองฝึกวาดดูนะครับอ่า แก้อาการเครียดอะไรได้นะ การวาดรูปนะครับผม เราก็มาลงที่หัวเต่าอ่าลงสีเหลืองเต็มๆเลย อันนี้ลงสีก็ง่ายๆเลยเพียวๆกันเลยสีเหลืองนะฮะเห็นไหม ง่ายๆเลยไม่ต้องคิดมากเลยเห็นไหม อ่าระบายให้ง่ายสุดเลยนะครับ ไม่ยากไม่ยากเลยเห็นไหม นี่ แค่นี้เองนะครับ วันนี้ระบายง่ายสุดเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีโดดๆกันเลยเห็นไหมอ่า ต่อไปก็สีอะไรนะครับ สีชมพูอ่าเห็นไหมเต่านี้เห็นไหม วันนี้เราวาดกันแบบง่ายๆเลยไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับผมอ่าวันนี้เราลงสีก็ประมาณนี้เนอะสีอ่ะ ดึงไฮไลท์ลงมาสักหน่อยดิอ่าให้มีมิติสักหน่อยได้มา อ่าดึงมานี่เห็นไหม ปึ๊บอ่าเห็นไหม ให้มีมิติที่สวยงามเห็นไหมครับ นี่การดึงมา เห็นไหมอ่าเห็นไหม ดึงมาครับสวยไหมครับ ดึงมาครับอ่าสวยนะครับ อย่าลืมนะครับ เสร็จทุกครั้งเซ็นเซ็นชื่อด้วยนะครับผม ต้องเซ็นชื่อทุกครั้งนะครับอ่า เสร็จแล้วนะ K T P C L A S S I C นะครับ KTP Classic นะครับ วันนี้วาดรูปเต่านะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝากน้องๆติดตามช่องพี่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย